นี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะพูดพร้อมกัน
อะไรยังไม่ได้เตรียมเลย
รีวิวอุปกรณ์วิ่งที่ใช้แล้วชอบ อุปกรณ์วิ่งที่เราใช้แล้วชอบไง
อุปกรณ์วิ่งที่มี แค่นี้แหละ
วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์วิ่งทั้งหมดที่เราชอบ วันนี้ด้วยความที่มันเป็นชุดวิ่งก็เลยแบบแอบชวนพี่บาสมา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคน
เอ้ยใจเย็น เริ่มจากหมวดแรกคือหมวกก่อนละกันเพราะว่าคนถามเยอะที่สุดเลย
ครับ ถามว่าอะไร
ถามว่ามึงจะกวนตีนอีกนานไหม
<laughs>
ของแอมนะ แอมมี3ใบที่แอมใช้แล้วชอบ อันแรกเลยของ Finger Cross อันนี้เป็นแบรนด์จักรยาน ราคาประมาณ 1,790 อันนี้แอมชอบมาก เป็นใบที่รู้สึกว่ามันเท่อะ
ก็คือของปั่นจักรยานใช่ป่ะ
ใช่ครับ แล้วชอบมากตรงที่ข้างหลังมันเป็นแบบปรับรูดอย่างเงี้ยมันง่ายอะมันสะดวก
นี่
เราได้มาจากเคสยามไบค์เนาะ
ครับ
ที่ชอบมากเหมือนกันก็คืออันนี้เลยของ Shopee ทุกคน 130 บาทโคตรถูกอะพี่บาสโอเคเลยมันถือว่าแบบใส่วิ่งชิลๆแต่พอเรามีใบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าใบเนี้ยมันมีความหนัก มันมีน้ำหนักกว่า
ตามราคา
ตามราคา ใบสุดท้ายใบเนี้ยคือ
ตัวท็อปแห่งวงการหมวก
ของ Arctech ได้ใบนี้มายังไม่เคยใส่วิ่งเลย ซึ่งแบบน้ำหนักมันเบามากทุกคน
อันนี้เราว่ามันเบาเพราะปีกครับทุกคนอันอื่นอ่ะปีกมันหนักกว่าเยอะ
ที่ปรับตรงเนี้ยมันปรับเป็นแบบ2 layer ไม่แน่ใจว่าตอนใช้งานจริงมันจะเป็นไงเนาะพอใส่ไปแล้วรู้สึกเลยว่าเบากว่าทุกอันที่มี
นี่คือหมวกของแอมซึ่งหมวกของพี่อันแรกคือได้มาจาก
ใช่ครับ
Another Story
ประมาณ 890
890 บาทข้างหลังจะเป็นแบบนี้ทุกคนแบบแคมป์มากกว่ามันดูไม่ใช่หมวกวิ่งแต่ว่าใส่แล้วมันแบบ
ทรงสวยอยู่นะ
มันเหมือนจะว่าจะเที่ยวก็ได้วิ่งก็ได้ประมาณนึงแต่ก็ยังมีน้ำหนักนะส่วนอันที่2แน่นอนเราต้องเอาที่คุ้มค่าที่สุด Shopee เหมือนแอมเห็นแอมสั่งก่อนแล้วก็สั่งถ้าถามว่าผู้ชายใส่แล้วเป็นไงก็โอเคนะครับไม่แย่
แล้วมันมีหลายสีนะทุกคน
แต่ถ้าคุณโสด
มึงมีแฟนแล้วค่ะ
อ๋อ
ต่อไปแอมขอแบบบราก่อนละกัน พี่บัสมีบราไหมคะใส่บรา
มี จริงๆฉันก็นมเท่าเธอแหละ
แรงมาก บราส่วนใหญ่ก็จะใส่ Uniqlo เนี่ยคือใส่ได้ทุกรุ่นเลย แล้วก็ Lululemon Uniqlo อ่ะประมาณ 590 ถึง 790 แอมจะใส่ตัวที่มันแบบเหมือนมีฟองน้ำเบาๆให้ช่วย save อยู่แล้ว ก็โอเคเลยนะ อันนี้
ซึ่งไม่รู้ save อะไรด้วยนะบาร์ตอนนี้บาร์ก็งงเอ๊ะ
ดี
กู
มึงนี่นะ
ใส่กูมา save อะไรวะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ Lululemon ราคาอันนี้ประมาณ 2,200 บาท
คือมันฮิตเลยอยากได้หรือว่ามันดีกว่าจริงๆอ่ะอยากรู้
ที่สัมผัสอ่ะก็คือกลิ่นมันไม่อับใช่มันไม่อับ
ดีใช่ไหม อ๋อมันไม่อับ
แล้วก็ใส่แล้วมันรู้สึกแบบกระชับ รู้สึกว่ามันแนบตัวดีเก็บ
รู้สึกต่างเลยใช่ไหม
ต่างเลย อันนี้มันจะให้
อ๋อ
feel comfort อันนี้กระชับ
งั้นพี่ขอถุงเท้าต่อเลยแล้วกันพอจะพูดได้บ้างว่าพอมี
โอ้โห เยอะจัด
เพิ่งได้มาเลยก็คือ Ridar เป็นถุงเท้า cotton หนาสวยไหมสวยแต่ว่ามีปัญหาคือมันเลอะง่ายมันมาในซองซองมี2คู่
มา
2คู่ประมาณ600ซึ่งอันนี้เต็ม10เราจะให้สักประมาณ6เต็ม10มันหนาจริงนะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่สิ่งที่จะหักไป4คะแนนก็คือมันเลอะง่ายมากอย่างที่บอกครับมันเลอะสี
ด้วย texture มันด้วยป่ะที่มันแบบ
มันกินทุกอย่างเลย UVU มีสีดำกับสีขาวนะครับ
ดำ
สิ่งที่ต้องชมก็คือปกติอะเวลาเราใส่ถุงเท้าอะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกระชับที่ข้อเท้า
เออเออ
แต่อันเนี้ยรู้สึกเลยแล้วมันก็จะมี texture ที่ต่างกัน คือเขามีจุดที่เขารัดเป็นพิเศษถ้าใครไม่ชอบแบบถุงเท้ารัดๆอ่ะคือจะไม่ชอบ
อืม
พี่ให้ 8 เต็ม 10 หัก 2 คะแนนคือมันรัดไปนิดนึง กลับมาที่แบรนด์ไทยครับ Personal Best เป็นถุงเท้าลักษณะเดียวกับ UVU ใช่ มันรัดแบบรัดจนรู้สึกว่ามันแน่น พอๆกับ UVU แต่หนากว่านิดนึงหนากว่านิดนึงนะ6เต็ม 10 6 7 เต็ม
อืม
10 เรารู้สึกว่ามันยังหนาไปหน่อยนะครับ สุดท้ายคู่นี้ Five Finger ของ Fix Me ที่เนี้ยใส่สบายมากใครที่ใส่พวก
เกลียด เหมือน
วิ่ง อ่ะที่วิ่งแบบรองเท้าแตะหนีบอ่ะอันเนี้ยแนะนำเพราะว่ามันก็สวมเข้าไปแล้วมันจะได้ไม่ต้องไป
อืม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 อ่า เออมันไม่ต้องเกี่ยวกัน
นั่น นี่คือ Fix Me นะครับ อันนี้เราชอบเราให้
ตอบโจทย์
7 เต็ม 10 หัก 3 คะแนนคือใส่ยาก ตอนใส่ต้องเอานิ้วเข้าไปทีละอัน
อีกคู่หนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นถุงเท้าของ Finger Cross ก็คืออันเดียวกับหมวกลายๆ ตอนแรกเลย เป็นลาย Finger Cross อย่างนี้เลย น่ารักดีทุกคน มันกระชับมากเลย ความรู้สึกต่างกับถุงเท้าทั่วไปเลย
อืม
แต่อันเนี้ยใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันกระชับ แต่ยังไม่ได้ลองขนาดนั้น เพราะว่าวิ่งได้ครั้งเดียวก็เจ็บ อันเนี้ยราคาประมาณ 790 ทุกคน ต่อไปเป็นหมวดเสื้อ Lululemon ผ้ามันเบามากทุกคน แล้วผ้ามันแบบยืดได้เยอะ เย็น เวลาวิ่งเหงื่อออกอะไรแบบเนี้ยไม่รู้สึกถึงความหนักเลย ราคามันจะอยู่ประมาณ 1,800 ถ้าช่วงลดก็เหลือประมาณ 1,400 ทุกคน อีกตัวหนึ่งที่แอมชอบก็คือ Uniqlo Airism ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 490 นี่มันจะมีความแบบเว้าๆตรงนี้ แต่ถ้าถามความเบาความสบายแอมให้
อืม
Lulu มากกว่า ตัวนี้ก็มีครบสีเหมือนกันน้ำตาลดำเทา
โอเค ของพี่บาส
ของโห
ยี่ห้อแรก
รำคา
Lululemon คือเราอะเหงื่อเยอะมาก แล้ววิ่งเสร็จอะเสื้อโคตรเหม็น
อืม
ที่ร้านอะเขาเคลมให้เราฟังว่ามันเป็นกันแบคทีเรียสะสมนะครับ มันก็จะเหม็นยากหน่อย แล้วมันก็จะแห้งไวมาก เพราะว่าเสื้อมันก็จะเป็นแบบรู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 
เออแต่อันเนี้ยจริงเพราะว่าพี่วาเป็นคนเหงื่อเยอะ
mental vent mental vent ใช่
ยังจะจำประมาณ1,000หรือ2,000กว่าบาท
2,000 นิดๆครับ
เดี๋ยวขึ้น
เต็ม 10 ให้ 9 ใส่บ่อยที่สุด หยิบง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีโลโก้อะไรดี ก็เลยชอบ
อืม
อันที่ 2 247 Represent ตัวนี้ก็ใส่บ่อยนะครับ รู้สึกว่าเราชอบเหมือนกัน ทรงมันจะเป็น oversize แบบแฟชั่นเลยอะทุกคน หนาไหมไม่หนา แงบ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 สิ่งเดียวที่ไม่ค่อยชอบคือเราอะตัวเตี้ย แล้วทรงมันค่อนข้างจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็น oversize อะค่อนข้างจะตันอะ
เออมันเป็นสี่เหลี่ยม
ใส่อะ feel ดี แต่ว่าต้องอาจจะคนตัวสูงหน่อยน่าจะ
เออ
happy เนาะราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาท ได้จากกรุ๊ป Boutique Running นะ ส่วนอันนี้ Bandit 2,000 ถ้วนนะ แต่ว่าซื้อมาผิด เพราะว่ามันคือเสื้อยืด
มันไม่ใช่เสื้อวิ่ง
ใช่ เราไม่รู้เราเห็นเขาโพสต์เราเอาเลย สุดท้ายก็คือเวลาวิ่งเสร็จก็คือจะใส่ไว้บนรถเพื่อเอาไว้เปลี่ยน ไม่นับว่าเป็นอุปกรณ์วิ่งก็ได้มั้ง สุดท้ายอีนี่ อีเสื้อรูในตำนานครับทุกคน Satisfy ตัวนี้ไม่ชอบแบบสุดๆ ผิดหวังแบบสุดๆ ในทุกตัวที่ซื้อมา ทุกครั้งที่ซักสีตกทุกครั้งซีดลงเรื่อยๆ หลุดไปเรื่อยๆ อันนี้ย้ำนะครับว่าใส่ไม่ถึง 10 ที เวลาเหงื่อออกอ่ะเป็น cotton แล้วก็ติดกับตัว ลำบากมากๆ ได้อย่างเดียวได้เท่สำหรับผมนะ บางคนเขาชอบมากก็โอเค ผมซื้อมาให้รู้นะตอนนี้ก็ไม่กล้าขายแล้ว
อืม
เพราะมันดูเป็นผ้าขี้ริ้วมากเลย
อืม
อันนี้ส่วนตัวนะครับ ใครที่ชอบเราขอโทษด้วยนะ เสื้อหมดประมาณนี้
กางเกงที่เป็นสีดำหมดเลยอะส่วนตัวแอมเป็นคนมีสะโพกเนาะเลือกเป็นสีดำเป็นหลักไว้ก่อนเลยเหมือนเดิม Lululemon
อืม ลูลูเป็น half tight
Lululemon อันเนี้ยเป็น half tight ตัวแรกของแอมเลย แอมไม่เคยใส่ half tight เลยเนาะพี่บาสแล้ว Lulu อ่ะเปิดโลกมาก อันเนี้ยคือรุ่น Fast and Free นะทุกคน ราคาประมาณ 2,000 ประมาณ 2,200 2,400 เออ
ประมาณนั้น อืม
ความยาวประมาณ 4 นิ้วทุกคน มันเป็นความกระชับที่ใส่สบายอะพี่บาสถ้าคะแนนเต็ม 10 ความชอบตัวนี้ก็ประมาณ 8 คือหักตรงที่เวลาเราใส่เสื้อสั้นมันไม่มั่นใจแล้วไม่มั่นใจ
ตูดออก
อีกตัวหนึ่งขาสั้น ราคาเป็นมิตรน่ารักคือ Uniqlo อีกแล้ว เดี๋ยวแอมขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ แอมจำไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นกางเกงแบบเหมือน training อะผ้ามันแปลกมากเว้ยทุกคนมีซับด้วยนะ ซับอะมันเป็นเหมือน half tight เลย มันเป็นกางเกงรัดกล้ามที่ไม่ได้รัดมากขนาดนั้นตัวละ
อืม
590 ไม่เสียดายที่ซื้อมา
ผม
แล้วก็จะซื้อสีต่อไป
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งได้มาใหม่เลยเหมือนกัน Lululemon แอมไม่แน่ใจอีกแล้วว่าชื่อรุ่นอะไรแต่ความยาวประมาณ
เออเออ
2.5 นิ้ว เป็นตัวที่สั้นที่สุดของแอมเลย แต่เชื่อป่าวว่าพอใส่เข้าไปจริงๆอะเรารู้สึกว่ามัน safe เว้ย แต่ว่าซับในเขาอะมันจะไม่ได้เป็น half tight นะทุกคน มันจะมีความแบบเป็นเหมือนแบบกางเกงในหน่อยเออ
กางเกงในอืม
ถ้าใส่วิ่งอะแอมว่าโอเค แต่ถ้าสมมติว่าจะใส่ไป
อืม
weight อาจจะไม่เหมาะ มันโป๊อะ
กางเกงตัวที่ 1 ตัวนี้ไหมว่าเหมือนเสื้อเมื่อกี้ที่ 247 Represent นะครับ ก็เป็น half tight 2,700หาที่ได้มานะ
อืม
2,700 คือราคาในกลุ่ม
เฮ้ยแต่ผ้ามันเหมือนกางเกงว่ายน้ำเลยอะ
ใช่ อันเนี้ยคือผ้าเหมือนกางเกงว่ายน้ำรัดกล้ามเนื้อข้างในเป็นกางเกงใน
อ่า
ใช่ไหมข้างในเป็นซับกางเกงใน มีที่ใส่ สามารถใส่โทรศัพท์ได้กุญแจรถได้ข้างหลังแค่นี้เลยนะ
โทรศัพท์
อันเนี้ยใส่แล้วมันเหี่ยวเหี่ยวหน่อยพี่แอม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าผ้ามันเป็นอย่างนี้
อ๋อ มันเป็นเพราะผ้าใช่ป่ะ
ผ้ามันจะเป็นแบบไม่ได้เข้ารูปขนาดนั้น แต่ก็เข้ารูปนะ สัก7เต็ม10
อืม
3คะแนนก็คือเราว่าทรงมันเหี่ยวเหี่ยวไปหน่อย
อืม แต่ผ้ามันดูใส่สบายมาก
นะ ผ้าใส่สบายเย็นๆ อันต่อมาก็คือยอดฮิต UVU ใช่
UVU
อันนี้ก็จะมีโลโก้อยู่ 2 อัน ก็คือโลโก้ตรงนี้กับโลโก้ตรงนี้ ไม่มี
ไม่มีกระเป๋าอะไรเลย
กระเป๋า อะไรเลย ยกเว้นกระเป๋าใส่กุญแจรถจิ๋วๆ ตรงนี้ 8 ถึง
อืม
9 เต็ม
จริงเหรอ
10 ผ้ามันอ่ะ มันจะเป็นผ้าที่แบบค่อนข้างรัดมาก
แต่มันดูแบบเหมือนจับข้างนอกดูเหมือนไม่สบายเลยเนาะ
ไม่สบายแต่ว่ากระชับที่มันแบบ
เข้าใจ feel เลยว่าแบบเสื้อผ้าที่ใส่สบายกับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วมันดูแบบกระชับดีจังมันเป็นยังไง
ใช่อันนี้มัน performance อ่ะ มันดู performance กว่า
เออ
อันนี้มันดูใส่สบาย
เออ
ได้ทุกวันกว่า ถ้าใครเคยใส่ Nike อะไรนะ Aero Swift
อ่า
เหมือน Nike Aero Swift เลย
อ๋อ
ถ้าใครไม่เคยอาจจะนึกไม่ออก เพราะว่าเราว่ามันไม่ค่อยได้มีผ้าอย่างเงี้ยในกีฬาอื่นๆ
อืม
แต่อันเนี้ยคล้ายๆชุดว่ายน้ำ
เออใช่อันเนี้ยเหมือนชุดว่ายน้ำใช่มันจะมีแบบ
อันนี้จะเป็นแบบลูกฟูกนิดๆ ถ้ามองใกล้ๆอ่ะ
ความยืดหยุ่นสูง แล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันกระชับแน่นอนอะถ้าใส่อะ
ใช่ข้อเสียคือหนาและร้อนกว่ารุ่นนี้เยอะ เปิดมาจากเว็บ UVU เลยได้มา 2,900 บวกค่าภาษีอีก 1,000 หน้าบ้านเป็น 3,900 ต่อไป Lululemon
Lululemon
ตัวนี้ประมาณ 3,400
แบบเออประมาณนี้
ประมาณเนี้ย3,400 อันนี้ชอบมากข้างในเป็นรัดกล้ามเนื้อ
เออ แต่อันเนี้ยทรงสวยจริง
แล้วก็นี่ใส่เข็มใส่อะไรก็ได้ตรงนี้รัด
อืม เออ และแอมชอบมากคือข้างในอ่ะมันแบบมันมีกระเป๋าให้ใส่อีกที
กระเป๋าเยอะ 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 กระเป๋าเยอะกระเป๋าแยะไปหมด
อันนี้ดีจริง
อันนี้ตัวนี้ชอบมาก ๆ เลยครับ ให้ 9 เต็ม 10 ใส่บ่อยที่สุด อันต่อมาคือ Lululemon
Lululemon เหมือนกัน รุ่นที่ไม่มีซับใน
ใช่ Pace Breaker
เป็นแบบเน้น feel สบายสบาย
ใช่แล้ว ตอบโจทย์กับวันที่แบบไม่พกอะไรไปเลย เบามากนะครับ ตัวสุดท้ายที่โคตรจะชอบและใส่มานานมาก Decathlon Decathlon เอาไปเลย 8 9 อ่ะ แต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่ค่อยดีคือเวลาเปียกมันเหม็น
ใช่แล้วแบบเห็นป้าทรงมันแบบมันย้วยอ่ะผ้ามันยับอะไรอย่างเงี้ยแต่หมดไปแล้วรุ่นเนี้ย
มันย้วย ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เราก็ว่าเราก็ใช้แบบมียี่ห้อมาประมาณนึง เราก็รู้สึกว่า Decathlon กับไอ้พวกเนี้ย
อืมไม่ได้แย่นะใช่แบบโหรองเท้าแอมมีคู่เดียวเองอะ
มันไม่ได้ ต่างกันขนาดนั้น ก็เอาสิทำไมอ่ะ ไม่ได้แข่งกันเยอะซะหน่อย
อ้าวการตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่ใหม่ต่อจาก Saucony อ่ะมันก็เลยคิดเยอะแอมก็เลยมาจบที่ตัวนี้ Adidas Evo SL มันเป็นรองเท้าที่วิ่งได้หลายความเร็ว วิ่ง Recovery ก็ได้ วิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยก็ได้ หรือจะวิ่งแบบวันที่แบบ tempo อะไรเงี้ยมันก็ยังเอาอยู่สำหรับแอมนะสำหรับ
อืม
pace ของแอมน้ำหนักเบา
อืม
support ดีกลางๆ มันไม่ได้นุ่มขนาดที่แบบเป็นรองเท้า support นะ
ถ้าเทียบกับ Saucony แล้วเป็นไง
แอบเด้งกว่า Saucony Saucony เหมือนใช้แรงเท้า
อืม
Saucony ส่วนตัวแอมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งได้เรื่อยๆ
อืม
ไม่
ไม่หวือหวา
ได้ว้าวไม่ได้อะไรแต่มันแบบไม่รู้สึกว่ารองเท้าเป็นภาระ
ไม่รู้สึก อ๋อ
เออรู้สึกว่าถอดออกมาใส่รองเท้าแตะก็สบายเท้าแต่แบบ
สบายอยู่
Adidas อะบางทีอะถอดออกมาใส่รองเท้าแตะแอมรู้สึกเมื่อยเพราะมันเหมือนหน้ามันเทมันบังคับให้วิ่งเร็วตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมชอบอาจจะไปลอง asics อีกหนึ่งคู่ที่เป็นรองเท้า support เพราะว่าอันเนี้ยวิ่ง7ลงไปอะที่เป็น8หรือ8
Recovery ของแอมคือ 8 ใช่ปะ
ใช่แอมจะรู้สึกว่ามันใช้แรงมากกว่า pace 6 pace 7 เออ
หมายถึงมันไม่ค่อยเหมาะกับช้าๆมากขนาด 8 อืม
ใช่ใช่มันแอบหนืดอะเหมือนเราใช้แรงเราเยอะขึ้นอะรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นรองเท้า
อืม
support อีกคู่หนึ่งมั้งเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องมีแบบรองเท้า support รองเท้า
อืม
สำหรับแบบวิ่ง tempo รองเท้าซ้อมอะไรเงี้ยรองเท้าทุกคู่มันก็มีระยะ
จุดแข็งของมัน
ใช่ที่มันเหมาะสมถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้แบบลงตารางอะไรจริงจังอะอยากหารองเท้าวิ่งสักคู่แอมว่า
อืม
Evo SL ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ถ้าสมมติว่าใครอะแบบอยากได้สาย support นุ่มๆอะ
อาจจะไปรองเท้าที่เป็น Recovery จริงๆกว่านี้ เพราะตู้นี้มันไม่ใช่ Recovery ใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่ Recovery เลยเป็นไรเอ่ย
อันนี้ Evo SL เหมือนแอมก็จะไม่พูดเยอะที่เรารู้สึกอ่ะคือเราใช้มันได้น้อยเนาะหมายถึงว่าเราอาจจะวิ่ง
เออ
Easy ที่ประมาณ 6 ต้นๆ
เออ
ใช่ปะถึง 5 ปลายๆใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้ได้ในวันแค่นั้น
เออ
แต่ที่เหลือวันซ้อมอื่นเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างไม่ช่วยเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น
อ่า
อันเนี้ยเราก็จะคิดเหมือนแอมคือคิดแบบใน pace เดียวกับแอมคือ 7 ถึง 5
เออ
กลางๆ มันยังสนุกอยู่ ถามว่าดีไหมดีมาก จริงๆอ่ะเราเป็นคนแบบแยกความแตกต่างไม่ค่อยออก แต่พอเรามีหลาย ๆ คู่อะเราแยกออก คู่แรกที่เราใช้บ่อยแต่ก่อนเลยคือเออ Vaporfly ตัวนี้คือเราดูดิคือเราใช้จนเละอะแล้วเราก็เปลี่ยน
Nike
Alpha ใช่ไหม
อืม
ซึ่ง Alpha แม่งพังไปแล้วทุกคน
บอบบางเนาะ
บอบบางมากเนี่ย ดูดิขาดกระจายเลยนะทุกคน
หูดูดิ อย่างเศร้าอะลงคอร์ดแล้วพัง
ลงคอร์ดแล้วพังใช่ คู่ที่ฮอตฮิตเราก็มีแหละ ก็คือ Tokyo Sky นะเพราะคู่นี้โคตรดี แต่คู่ที่เราไม่ชอบที่สุดไม่ใช่คู่นี้ แต่เป็นคู่นี้
อ่า
Magic Speed Magic Speed คือรองเท้าคาร์บอนที่เป็นคาร์บอนซ้อม ใช้วิ่ง
อืม
tempo ได้
อ่าอ่า
ลงคอร์ดไม่มีปัญหาเลย คือมันช่วยน้อยกว่าตัวนี้ แต่มันทำได้นะครับคือเราลงคอร์ดแบบ 430 ใช่ไหม
อันนี้พูดในฐานะแบบที่วิ่งจริงจังแล้วนะทุกคนก็คือขออีบญาตินิดนึงแอมอะสมัยก่อนอะเราไม่มีความรู้เรื่องรองเท้าก่อนมันเป็นแบบ
อ่า ตอนนั้นแอมซื้อ Zoom Fly
เออแอมซื้อ Zoom Fly แล้วมันเป็นคาร์บอนแอมอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแอมวิ่ง pace อะไรความแข็งแรงของร่างกายเราเป็นยังไงซื้อคาร์บอนมาตลอดเกือบครึ่งชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมวิ่งมันทรมานจังเลยไม่อยากวิ่งเลยมันบังคับให้ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาวิ่งจริงจังก็เริ่มมารู้ว่ามึงรองเท้าคาร์บอนมันไม่ใช่ที่เหมาะกับ
อืม อืม
beginner เลย
ถูกนั่นแหละคือมันเจ็บถ้ายังไม่ได้วิ่งนานพอ
ใช่ อันเนี้ยจริง รองเท้าดีไม่ใช่ว่าจะ support เสมอรองเท้ามันจะแบบเลือกร่างกายที่ใช่กับมันด้วยเออ
ถูก ถูกถูกถูกอันเนี้ยมันคือรถแข่งอะช่วงล่างโหลดแป๊กแข็งขึ้นเนินลูกระนาดอะไรตุ้งตั้งไม่สบายอันเนี้ยมันก็คือรถบ้านที่แต่งหน่อย
อืม เออ อะไรแบบนั้น
ใช่ไหมก็อาจจะแข็งหน่อยแต่ไม่ได้โหดแบบฟอร์มูล่าวันแบบนี้เนาะส่วนอันเนี้ยมันคือรถเบนซ์อะ
ใช่ ที่ขับง่ายๆแบบ
ใช่
ได้แบบซิ่งก็ได้ หรือจะแบบขับช้าๆนุ่มๆก็ได้
ใช่ อย่างที่พูดคืออันนี้เราใช้บ่อยมากเพราะเรารู้สึกว่ามันได้หลายย่าน
อืม
เพราะว่าย่านของเรากับย่านของแอมมันขยับหนีกัน
อืม
<coughs> Easy เราวิ่งประมาณ5ปลายปลาย5 50 อันนี้ก็โคตรดี
อืม
เร็วขึ้นมาหน่อย5ถ้วนก็ได้อีกอ่ะ คือยังไม่เห็นปัญหาของมันเลยอ่ะ ส่วนอันเนี้ยวันที่วิ่ง 420 430อ่ะช่วยชิบหาย แต่วันที่วิ่งช้าเป็นภาระมากอ่ะเห็นไหมเรามันก็มีความแตกต่างกันไป
อืม
ส่วนอีกคู่หนึ่งที่กำลังจะต้องรีวิวก็คือ
อันนี้ สีเขียวสวยมาก อันนี้มันก็จะเป็น
ก็เหมือน SL
เออ อันเนี้ยแอมไปลองมาแล้ว แอมรู้สึกว่าดูตอนลงพื้นอะเท้าเราถึงพื้นเลยอะ
เออเดี๋ยวจะลองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังที่หลังแล้วกันเนาะ
เออ อันเนี้ยคือในมุมที่เขาวิ่งจริงจังเนาะ แต่ถ้าในมุมแอมนะ beginner สำหรับแบบผู้หญิงด้วยกันอย่างเงี้ย เฮ้ยซื้อรองเท้าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แอมคิดว่าไปลอง
อืม อืม
แอมแนะนำให้ไปลอง มันตอบยากอะเพราะว่า
มันต้องดูรีวิว
บางทีรองเท้าวิ่งอะมันไม่ใช่แค่ว่าออกมาวิ่งปุ๊บแล้วมันแข็งแล้วมันจะแปลว่ามันไม่ดี แต่บางทีมันก็ต้องใช้ระยะเวลานวดรองเท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยออฟอื่นๆ
ใช่นวดโฟมไปก่อน
นอกเหนือจากแบบอุปกรณ์หลักที่ใช้นะ แว่นอันนี้ก็คือ eye jacket นี่พอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยทุกคน
อืม
อันนี้ราคาอันนี้เราได้แบบเราได้มาจากในกลุ่มมือสองประมาณ 3,800 เอง
อืม
อีกอันนึงเราไม่ใส่หมวกเราก็ใส่เป็นผ้าโพกเอา
เออ นี่ นี่ ไง
มันก็จะได้แบบ เฮ้ย เธอ runclub ไหนจ้าอะไรอย่างเงี้ยบอกนี่แต่งตัวจริงจังครั้งแรกเลยนะเฮ้ยเรามัน่ก็เท่อยู่นะเนี่ย
นี
ของแอมก็มีประมาณนี้เลยฮะ
ของพี่ก็ไม่เยอะครับน้อยน้อยเลยแว่นตัวแรกก็เป็นอันนี้ Alba Optic ใช่มันก็จะเป็นแว่นแบบ คล้ายๆ eye jacket
เก็ตอีก
เนี่ยมันก็จะ feel แบบเหมาะกับผู้ชายมากกว่า เพราะว่ามันอันใหญ่แล้วก็เข้าเบ้าตาพอดีอย่างเรา
ที่บาสใส่ eye jacket ไม่รอด
ไม่จมูกเราอ่ะมันตรงเนี้ยมันติด eye jacket อ่ะใส่แล้วมันยกขึ้นไปอย่างเงี้ยเอาบ้า optic เท่าไหร่นะแอม
เนี่ย 5,800
5,800เออ
เนี่ยคือถ้าผู้หญิงใส่อ่ะใหญ่มันอมหน้าไปหน่อยอ่ะเออ
เดี๋ยวรอดูในช่องเราด้วยนะ ก็คือ New Balance อีกแล้วครับ ที่เขาน่ารัก อันนี้เป็นแว่นวิ่งที่ New Balance ส่งมาให้นี่ยังไม่ได้ใช้เลย
มันแบบ เฮ้ยสวยนะ
สวยสวย
มันดูแบบเอาจริงอ่ะ ถ้าผู้หญิงใส่จะเป็นยังไง
เบามาก
เออเบาจริง
หูฟัง Shokz OpenRun Pro 2 นะครับ ก็คือตัวที่ใส่สำหรับวิ่งแบบนี้
อืม
6,000 กว่าบาท เบาเบามากเลย เบาแบบชิบหายอ่ะ ข้อเสียคือเสียงอ่ะแม่งเบาเหมือนน้ำหนักเลย
อืม
คือแบบหยองแหย่งมาก เออ ก็ดีกว่าไม่มีอะไรฟังวะ ใช่ แต่อันเนี้ย
หนึ่งคือเรื่องน้ำหนักสองคือเพลงมันดังกำลังดี วันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนใครแบบเออกำลังหาพิกัดของวิ่งหรืออะไรเงี้ยคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์อยู่เนาะ
มี เดี๋ยวจะพยายามตัดให้มันสั้นที่สุดครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย